สวัสดีครับ ผมแคนขยัน Trade นะครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคมนะครับ เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 20 โดยประมาณนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา ดู ตัว Bitcoin กันนะครับ ว่า จะมีแนวโน้ม การเล่นในสัปดาห์หน้ายังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนเราจะไปดูแผน แล้วก็ move ของมันเนี่ยเดี๋ยวเรามา recap movement ในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้นะครับกราฟ ผม กดย้อนกลับมานะครับ เป็นช่วงวันอาทิตย์ตอน 5 ทุ่ม วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่เราทำแผนกันเนาะเมื่อกลางคืนว่า เรามองตรงนี้นะครับกาดย่อ buy ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ขึ้นมาปิดโซนแนวต้านตรงนี้นะครับ ที่เราทำแผนไว้นะ นี่เดี๋ยวเราจะกด ดูกราฟกันนะแท่งเทียนครับ โอเค ราคาเนี่ยมัน spike ขึ้นไปนะครับ เป็นแท่งตอนเช้าเนาะวันที่ 14 คือ ไปย้อนดูไลฟ์นะครับ ตอนนั้นเราจะบอกว่าแผนหน้างานเราจะเน้นไปทางย่อ buy ถ้าเกิดเห็นโครงสร้างใน 30 นาทีตรงนี้นะครับ มันทำโครงสร้างเป็นขาขึ้นเราจะหาจุดย่อ buy นะครับ สุดท้ายตอนเช้ามันขึ้นมา ถึง แนวต้านเป็นไส้เทียนตรงนี้อันเก่านะครับ ก็จะเป็นจุดทำกำไรแรกนะครับ ของคน เล่นสั้นนะ ตรงนี้นะ โอเค ดูกันต่อนะครับ โอเค มันขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ทำแท่ง strong ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เป็นแท่งเขียวต่อมาเรื่อยๆนะ แต่ว่า ก็ยังมี volume ซับนะครับ แต่ว่าแท่ง ตัว body แท่งก็จะลดลงนะครับ สุดท้ายนะครับทำแท่ง spike ขึ้นไปอีก ขึ้นไปทดสอบแนว supply เดิมตรงนี้นะครับ ก็ตรงเนี้ยสำหรับคนเล่นสวิงเนี่ย คุณต้องแบ่งปิดแล้วนะครับ ต้องแบ่งปิดตรงนี้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาทดสอบแนวต้านแล้ว มันมีโอกาสที่มันจะลงนะครับ ก็แผน วันอาทิตย์เนี่ยมันเลยจบค่อนข้างไวนะ เพราะว่าเรามอง การย่อ buy ขึ้นมา test supply ตรงนี้นะครับ คือมันเกิดขึ้นในวันจันทร์เลยเนาะ แผนก็เลยค่อนข้างสั้นนะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ยผมเลยมีการอัปเดตแผนในเพจให้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูใน เพจนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ลงโพสต์ไว้นะครับ ว่าถ้าเราเล่นตรงนี้ RR จะประมาณ 8 เท่านะ ถ้าเราย่อ buy ตรงนี้ปิด supply ตรงนี้ก็คือถึงเป้าเนาะ ก็ได้ไป 8 เท่านะครับ ทีเนี้ยวันจันทร์เนี่ยผมเลยทำแผนเสริมให้นะครับ เพราะมองว่ามันถึงแผนค่อนข้างเร็วเนาะ เราเลย มากางแผนต่อนะว่าเราจะมองยังไงดี แผนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ วันจันทร์ก็เรายังมองไปทางย่อ buy เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ มองไว้2โซนนะครับ buy zone แถวแถว 62,500นะครับ โซนแรกก็แถวแถว64,500 65,000แถวนี้อีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะ เดี๋ยวไปดูที่กราฟก่อนนะครับ ก็คือแผนจะเป็นแบบนี้ย่อ buy 2โซนนะครับทีนี้มาดูราคากัน นะครับ อันนี้นะครับ คือจังหวะที่ เข้าวันอังคารนะครับ เป็นนี้เป็นภาพนี้ ภาพเดียวกันเนาะโอเค นะครับ ทีนี้ราคามันย่อลงมานิดนึงนะครับ ย่อนิดนึงเขาไม่ได้ย่อลึกนะ ลงมาหน่อยตรงนี้นะ สุดท้ายนะครับ ตรงนี้แท่งนี้มีนัยสำคัญมากนะครับ คือราคานะครับมัน spike ขึ้นไปทะลุแนว supply ขึ้นไปเลยนะครับ ด้วย volume เยอะนะครับ ด้วย volume เยอะนะแท่งนี้นะครับ แต่ทีเนี้ย ผมเห็นแท่งเนี้ย คือค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ตอนสด ตอนที่ผมเห็นกราฟจังหวะเนี้ยตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งอ่ะช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมได้โพสต์ในเพจนะครับ ว่าตรงเนี้ย pattern มันน่าสนใจนะ ตรงเนี้ยเราสามารถเล่น เล่นสั้นได้นะครับ เล่นสั้นได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย อีกทีนะครับ คือตรงเนี้ยราคามัน spike ขึ้นไปมันจบแท่งเขียวนะครับ คือถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะมันมีแรงมันทำขึ้นขึ้นไปแท่งไส้ขึ้นไปแล้วมันโดนตบกลับลงมาตรงเนี้ย คนส่วนใหญ่จะมองว่า มันน่าจะติดแนวต้าน และไปไม่ไหวใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูแท่งเทียนเนี่ย เราจะเห็นว่าเขายังจบเป็นแท่งเทียนสีเขียวได้นะของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุด mark สำคัญนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุด mark สำคัญให้เรา ทีนี้พอเรา zoom in เข้ามาใน time frame ที่เล็กนะครับ เราจะเห็นเป็นรูปแบบนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราเห็นอะไรบ้างนะ ตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คือราคาเขาเนี่ยขึ้น spike ขึ้นไปนะครับ ด้วย volume เยอะใช่ไหม แล้วก็ถูกขายลงมาด้วยแท่ง volume เยอะเช่นกันนะครับ แล้วอีกแท่งหนึ่งนะครับ เป็นแท่งแดง volume เยอะด้วย นะครับ ตรงนี้ถือว่าตลาดเนี่ยมีความrejection กันขึ้นแน่ๆแหละ คือมันขึ้นไม่ไหวนะครับ จังหวะนี้เนาะ แต่สุดท้ายนะครับ ราคาแท่งต่อมาเนี่ย มันทำแท่งเขียวนี้ก็จริง แต่ว่าสังเกตที่ไส้นะ ไส้ของเขาเนี่ยไส้เนี้ย มันลงมา check in แนวรับซ้ายมือนะครับ แนว demand ซ้ายมือเนี่ยครบทุกอันเลยในกรอบเขียวเนี่ย มันลงมาทดสอบหมดเลยนะครับ แล้วก็ดึงกลับนะครับ เป็นแท่งเขียวนะครับ ตรงเนี้ย ตอนที่ผมอยู่หน้างานเนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ย แท่งเทียนเนี่ย มันแสดงความเป็น rejection การลงเช่นกันในจังหวะตอนแรกเขา reject กันขึ้นก่อนเนาะแล้วพอตบลงมามันกลายเป็น reject การลงเช่นกันนะครับ ตรงนี้ผมเขียนอธิบายว่าราคาเนี่ยลงมา check in แนวรับครบแล้ว ถือว่าทำหน้าที่ครบแล้ว แท่งเทียนขายแรงก็จริงนะครับ แต่ว่าขาดความเข้มข้น มีโอกาสสูงมากที่จะหยุดการลงนะครับ ทีนี้ นะครับ ก็เลยได้trade setup เล่น scalping สั้นๆนะครับ คือเรามองแนวต้านเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นแนว TP ของเรานะครับ แล้วก็ โซนเนี้ยคือเราก็เป็นการ bet buy มานะครับ RR ที่1ต่อ2ทีนี้เรามาดูdetail เราก็จะเห็นว่า ราคาเนี่ยมันมีการทำ selling climax เช่นกันนะครับ ตรงนี้volume ขายเยอะนะครับ ตรงนี้volume ลดลงนะครับ แล้วก็ ประจวบเหมาะกับว่าที่ราคาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ ที่ราคาเขาเนี่ยทำแท่งเป็น สีเขียวนะครับ มันจะมีโอกาสที่มันไปต่อได้เนาะคือไส้ด้านบนเนี่ย มันจะมีโอกาสที่มันจะ wick fill ขึ้นไปนะครับ ก็เลยมองว่าตรงนี้น่าสนใจเนาะ ที่เราจะมองไปทางย่อซื้อนะครับ ตรงนี้สามารถเล่นสั้นได้นะ สุดท้ายราคามันก็ ขึ้นต่อนะครับนี่ แล้วก็ถึงเป้าในวันถัดไปนะ ทันทีนะครับ ขึ้นมา test ตรงนี้นะ ก็คือถึงเป้านะครับ ตรงนี้มันขึ้นมา wick fill เนาะเติมเต็มไส้เทียนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถึงเป้าก็ปิดงานไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นrecap move ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราเล่นกันเนาะแล้วก็ที่ผมลงในเพจนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นการอัปเดตนะครับ ว่า ถ้าแท่ง week ของสัปดาห์เนี้ย ที่จะจบในวันจันทร์เนี้ยครับ อีกประมาณ ไม่ถึงประมาณ 7 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันสามารถยืนเหนือแนวต้านด้านซ้ายมือเนี่ย เส้นประสีน้ำเงินได้เท่านี้ผมมองว่า โอกาส all time high ค่อนข้าง สวยนะครับ คือถ้าเขามาโมเมนตัมแบบเนี้ย มันไล่มาตั้งแต่แท่ง week ก่อนหน้าเนี่ย ผมว่าโมเมนตัมมันมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ถ้าเขาทำได้อะตรงเนี้ย เป้าสวยๆ ประมาณที่เราเล่นมานะโซนที่เราเล่นมาตรงเนี้ย ประมาณ 12 เท่าเนาะ 12R ก็สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็ ลองถือลุ้นกันหน่อยนะครับ โอเค ทีนี้ recap movement ของสัปดาห์ก่อนหน้าก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรามาดูแผนสัปดาห์นี้กันนะ ได้ครับว่าจะดูยังไงดี ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์เราก็ ดูแท่งเดือนก่อนนะครับ ว่าแท่งเดือนเห็นอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะพาด detail ไปนะครับ คือสังเกตว่าแท่งเดือนเนี่ย แท่งเดือนเดือนที่แล้วกันยานะครับทำเขียวเนาะมีไส้บน มีไส้ล่างนะครับ แท่งนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าแท่งเนี้ย แท่งเดือนตุลาคมเนี่ยครับ วันนี้วันที่ 20 แหละ อีก 10 วันเท่านั้นที่จะจบแท่งเนี้ย แล้วตลาดนะครับเขาเลือกขึ้นแหละ ตอนนี้นะราคามันเลือกขึ้นมาทดสอบแนวต้านของแท่งเทียนก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็คือราคา high ของแท่งก่อนหน้านะครับ ตอนนี้โมเมนตัมมันกลับมาทางด้านฝั่งขึ้นแหละ ฝั่งขึ้นยังดูดีกว่า แล้วตอนนี้เวลาเนี่ยมันผ่านมา ครึ่งทางและเหลือแค่ 10 วัน เหลือแค่ 1 ใน 3 ที่จะจบแท่งนะครับ ก็มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านตรงนี้แถวๆ 71300 นะครับ เพื่อทดสอบแนวต้านแท่งเทียนก่อนเป็นลำดับแรกนะครับแถวๆนี้ 71300 นะ โอเค อันนี้คือความหมายของแท่งเทียนเดือนนะครับ ต่อมา เรามาดู week นะครับ แท่ง week ที่ผมบอกไว้นะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ในการที่เราจะมองว่าตลาดมันจะ all time high ได้ไหม คือแท่งนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่า 1 เลย เราตีกรอบ channel ไว้นะครับ เป็นกรอบ channel นี้นะครับ ถ้าราคาสามารถยืนเหนือแนวต้านเส้นประนี้ได้นะ คือตอนนี้มันเหลือประมาณ7ชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่จะจบแท่งนี้ใช่ไหม มันก็ยังมีโอกาสที่มันจะมีการเติม volume เข้ามานะครับ ให้มันราคาเนี่ยมันยืนเหนือเส้นประสีเขียว เอ้ย ขออภัยครับ เส้นประสีน้ำเงินนี้นะ โดยให้มันขึ้นไปหน่อย ถ้ามันมี volume support ด้วยก็จะยิ่งดีมากนะครับ มันจะเป็นการ break channel sideway ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปได้อีก ตรงนี้ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้7โมงเช้าเนี่ยว่ามันจะเฉลยยังไงนะครับ มีความเป็นไปได้สองแบบผมให้อย่างนี้ละกันสองแบบ คือแบบแรกเนี่ย ราคามันทำแท่งเทียนเขียวแบบ strong ขึ้นไปเลยนะครับ โดยทะลุเส้นประสีน้ำเงินขึ้นไป โดยทำไส้ข้างบนเนี่ยไม่เยอะมาก ขอให้มันเป็นรูปแบบที่มันไส้ทำข้างบนไม่เยอะมากแล้วกัน จะสวยมากนะครับ อย่าเป็นอารมณ์แบบคน follow buy จนวินาทีสุดท้ายอันเนี้ยอันตราย มีโอกาสสูงมากที่ตรงเนี้ยราคามันจะลงดึงลงก่อนนะครับ อยากให้เป็นรูปแบบขึ้นมาเป็นแท่งสีเขียว มีไส้ข้างบนได้ แต่อย่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ปิดเนี่ยแนวเส้นประสีน้ำเงิน อันนี้คือรูปแบบแรกที่คาดหวังอยากให้เห็นนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นการที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำราคาปิดต่ำกว่าเส้นประสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้อาจจะยากนิดนึง อาจจะทำให้เรามองยากนิดนึงว่าตลาดเขาจะไปไหวหรือเปล่า ต้องมาวัดกันที่ week สุดท้ายของเดือนนะครับ อีก 10 วันต้องมาวัดกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยตลาดเขาจะ action ยังไงนะ เดี๋ยวต้องมาตามดู แต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบแรกที่ผมบอกเนี่ย ถ้าปิดเหนือเส้นประได้มีไส้ข้างบนนิดหน่อยอย่างเงี้ย โอ้จะสวยมากนะครับสำหรับ meaning ของกราฟ week นะครับ โอเค ต่อมา time frame day นะครับ เรามาดูกันนะครับ คือ time frame day ตอนนี้ถ้าเราใช้ channel เดียวกันกับ time frame week เนี่ย เราจะเห็นว่าเขาอะทะลุกรอบขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ทะลุกรอบขึ้นมาแล้วนะก็คือถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ สัญญาณของ day ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะครับมันทดสอบแนวต้านด้านซ้ายอยู่เนาะ มันต้องรอความชัดเจนของแท่ง week ที่จะจบแท่งในวันจันทร์นะครับ อีก 7 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญนะครับ แท่งเทียน day บอกอะไรเราได้บ้างไหมนะครับ ตอนนี้ ถ้าจะให้ผมอธิบายเนี่ยง่ายๆนะตรงนี้ราคามันเขียวขึ้นมานะครับ มันมีการพักตัวนิดนึงแล้วก็เขียวขึ้นต่อ แล้วก็เขียวเขียวไล่ เป็นการทำแท่ง แบบหด แท่งแบบหดคือยังไง แท่งแบบหดคือการทำ volume เยอะนะครับ ด้วย body ใหญ่ต่อมาแท่ง body ค่อยๆเล็กลงนะครับ เป็นสัดส่วนค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ เห็นไหม ตรงนี้แท่งนี้เล็กกว่าแท่งนี้ใช่ไหม แท่งนี้เขียวเล็กกว่าแท่งนี้ สุดท้ายเป็นแท่งแดงเป็นตัวขั้นเทนตรงนี้ก็เล็กแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แล้วนี้ก็ทำเป็นรูปแบบขั้นเทนเป็นแบบ body เล็ก doji เพื่อจะไปต่อ ตรงเนี้ยผมมองว่า มีโอกาส จะขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้นะ ถ้าตาม meaning ของมันนะครับ ตอนนี้มีโอกาสจะขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้ ทีนี้ ส่วนตัวผมมองในมุมมองการขึ้น เป็น scenario หลักนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะมี volume เข้ามาเติมนะครับ ในช่วงตี 3เวลาประเทศไทยจนถึง7โมงเช้าได้ตรงนี้เนาะเพื่อทำให้เกิดภาพความชัดเจนในภาพ week อันนี้มองเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับสำหรับภาพ day นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดู time frame 4H นะครับว่า ยังไงดีนะตอนนี้ โอเค เรามาดู 4H กันนะครับ ตอนนี้คือราคาเนี่ยเขาขึ้นมา ช่วงเนี้ยมันเป็นการขึ้นแบบ clean breakout ก็คือ volume มัน support ทุกครั้งสำหรับการทำ high ใช่ไหมมันขึ้นมาสวยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ยมันทำ high ก็จริงนะ แต่ว่า volume มันน้อยลงแล้ว ตรงนี้มันมีโอกาสเป็น buying climax ได้ เพื่อให้จะเกิดการพักตัวก่อนนะครับ พักตัวก่อนเพื่อขึ้นต่อ หรือ จะจบการขึ้นเลย แล้วทำเสียโครงสร้างขาลงโดยการหลุดช่วงแนวรับแถวๆนี้ ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นไปได้นะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ มีโอกาสที่มันจะหลุดแนวรับตรงนี้ได้นะ ตอนนี้มุมมอง ถ้าเราไม่มีของเนี่ย ตรงนี้ จะเป็นจุดเข้าที่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนอาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแหละ โซนบนมันขึ้นมันเล่นค่อนข้างยากแล้ว เราจะต้องรอเขาย่อก่อน นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองมาดูเป็นสวิงนะครับ ตามโครงสร้าง ตรงนี้สมมติว่าชุดนี้นะ มันเป็นการทำ new high ของชุดนี้ เราอาจจะมองแบบนี้นะครับ ก็ตีกรอบให้เขาหน่อย ตรงนี้ คือจะมองว่าถ้าราคานะครับ หลุด 25%ลงมา มันจะลงมา test โซน 50%กับโซน 75%นะ แต่ว่าตอนนี้ราคาเขาดึงกลับนะครับ แท่งนี้ แท่งนี้จำได้ไหมแท่งนี้แท่งแดงขายหนักนะครับ แต่ว่าขายแบบวินาทีสุดท้าย คน follow จนวินาทีสุดท้าย โดยไม่มีแท่ง ไส้เทียนด้านล่างเลย มันมีโอกาสที่มันจะไปต่อหรือดึงกลับก็ได้นะครับ สุดท้ายมันเลือกที่จะดึงกลับนะครับ ตรงนี้ดึงกลับเข้ากรอบใหม่ ฉะนั้นตอนนี้ มุมมองของ คนที่จะมอง buy เนี่ยก็ยังดูดีกว่านะ เพราะว่าเขากลับมาเล่นกรอบโซนบนและที่เหนือกว่า 25%นะครับ ฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะไปต่อขึ้นต่อนะ ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะครับ นี่คือภาพ4H นะ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลอง zoom in เข้าไปใน 60 นาทีนะครับ ว่าเห็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะครับที่มันเกิด ตรงนี้ที่บอกว่าเรามอง buy เนาะ เพราะว่ามันน่าสนใจครับตรงนี้จุด marking ที่น่าสนใจ ตอนนี้volume มันค่อนข้างน้อยนะครับ ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆเป็น sideway แล้วนะครับ ฉะนั้นตลาดตอนทำ sideway เนี่ยมันไม่ควรหลุดฐานของเขาเนาะ ตรงนี้เรามองอย่างนี้ก่อน เราเดี๋ยววาดให้แล้วกัน นี่นะครับ ราคาขึ้นมาตรงนี้ ใช้เป็นนี้ดีกว่า เส้นทางนะครับ ราคาขึ้นมานะครับ ย่อตัวขึ้นมาพักตัวตรงนี้ นี้ก่อนทุกครั้งที่ราคาทำโครงสร้างตลาดใหม่ อันนี้เป็นขาขึ้นใหม่ เราจะให้ฐานก่อนหน้าเขาเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของชุด ฉะนั้นถ้าเขาทำโครงสร้างตรงเนี้ยเป็น sideway บางอย่าง ตรงเนี้ยเป็น sideway อะไรบางอย่างนะครับ มันก็ไม่ควรจะหลุดแนวตรงนี้ สีชมพูแล้วกัน สีแดงสีชมพูตรงนี้นะ มันไม่ควรจะหลุดนะครับ มันควรจะเป็นรูปแบบ sideway ย่อตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ แต่โซนเนี้ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าใน time frame 4H เมื่อกี้มันเกิด buying climax ไปแล้วเนาะ คือการซื้ออย่างหนักไปแล้ว มันมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไม่ไหวก็ได้นะครับ ตรงเนี้ย ฉะนั้นการเล่นตรงเนี้ยค่อนข้างยากแหละ ผมว่าคนที่ไม่มีของเนี้ยยากแล้ว แต่ว่าถ้าคนที่มีของมาจากข้างล่างโซนเนี้ย โซนเนี้ย โซนเนี้ยโอ้สบายแล้ว ลอยลำแล้ว take profit ไปแล้ว แล้วก็ถือเหลือ run แล้วนะครับ โซนเนี้ยอาจจะ buy ได้ยากหน่อยนะครับ โอเค ขอดู 30 นาทีหน่อยนะครับ zoom in เข้าไปเรื่อยๆ 30 นาทีนะครับ ราคาทำโครงสร้างขาขึ้นแล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ ตีเส้นไว้หน่อย ชึบ เปลี่ยน เดี๋ยวนะ ชึบ สีดำแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เขาทำ channel อันนี้เนาะประมาณนี้แล้วกัน โดยประมาณนะ ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ ตรงนี้ทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เบรกกรอบขึ้นมาย่อตัวนะครับ retest ไม่หลุดตรงนี้ คือทำเป็นขาขึ้นแล้วแหละตอนเนี้ยนะครับโอเค ทีนี้สมมุติว่าราคามันเบรกเป็นขาขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเราจะเล่น buy เนี่ย หมายความว่าตรงเนี้ย แนวตรงเนี้ยมันจะเป็นแนว stop loss ของเรา ถูกไหมมันเป็นแนว stop loss ของเราที่เราจะเล่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาตรงเนี้ยนะครับเขาทำโครงสร้างแบบนี้ ให้เรามองเป็นโครงสร้างไปเรื่อยๆนะ ถ้าราคาไม่หลุดกรอบนี้ย่อ buy ขึ้นไปนะครับ ราคาโครงสร้างนี้ไม่หลุดตรงนี้ย่อ buy ขึ้นไป ก็ตอนนี้สำหรับคนเล่นสั้นแล้วกัน ผมใช้คำว่าคนเล่นสั้นแล้วกัน ถ้าคนเล่นสั้นเนี่ย ให้เล่นไปในกรอบนี้ ไปนะครับ ขึ้นไป อะไรประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้โครงสร้างมันทำเป็นขาขึ้นแล้ว คือเราย่อ buy แน่นอน แต่ว่าposition sizing ตรงนี้ที่เราจะเล่นต้องน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ราคามันขึ้นมาโซนบนแล้วของ time frame ใหญ่ 4H มันขึ้นมาโซนบนแล้ว ตรงนี้มันจะเล่นยากนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีของติดมือมานะ ก็ถ้าแผนการเล่นอย่างง่ายก็คือตรงนี้จะเป็นแนว stop loss จุดสำคัญนะครับ ที่เราจะ ยอมนะเดี๋ยวพิมพ์ไว้หน่อย ตรงนี้นะครับ สมมติเราลองมากางดูซิ สมมติถ้าเราซื้อโซนนี้นะครับ stop ตรงนี้ เป้าตรงไหนดีล่ะ เป้าอย่างง่ายสุดตรงนี้ ก็คือแนวต้านด้านซ้ายนะ อันนี้คือสำหรับคนเล่นสั้นนะครับ เท่านั้นนะสำหรับคนเล่นสั้นเท่านั้นนะ ถ้าคนเล่นสวิงโซนนี้ผมมองว่า ต้นทุนอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เล่นโซนนี้ แต่ถ้าคนเล่นสั้นผมว่ายังพอมีความเป็นไปได้นะครับ ที่ราคาจะขึ้นมา test แนวต้านตรงนี้ก่อนตรงนี้นะ แถวๆนี้ ผมว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะเล่นย่อ buy ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ทีนี้อันนี้ 30 นาทีเนี่ย ถ้าเราอยากได้จุดเข้าที่รีด RR เพิ่มขึ้นเนี่ย เราสามารถ zoom in เข้าไปใน time frame 5 นาทีได้นะครับ ก็ zoom in เข้าไปอีก ได้ เราก็รอให้ 5 นาทีเนี่ยเขาจบโครงสร้าง ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อหาจุดย่อ buy โดยใช้กรอบ channel ของ time frame 30 นาที ที่ไม่ควรหลุดตรงนี้ สมมุตินะครับ สมมุติ อันนี้ขอลบไปก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นแนวคิดเฉยๆนะ ไม่ได้ชี้นำนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะ ตรงนี้สมมุติว่ามันเป็นขาลงอะไรบางอย่างนะครับ anyway อะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ถ้าราคามันเริ่มทำเป็นโครงสร้างคือตรงเนี้ย เหมือนเดิมเราทำไงเราโฟกัสช่วงนี้ถูกไหม อันนี้เดี๋ยวปรับสีให้นะ ตรงนี้นะครับ เราปรับเป็นสีเขียวแล้วกัน ตรงนี้คือถ้าราคามันเริ่มเป็นโครงสร้างขาขึ้นใหม่ เราโฟกัสช่วงนี้ในการหาจุดซื้อโดยใช้ ดู 100% ของกรอบก็ได้นะครับ ลงมาโซน 75 หรือโซน 50 แบ่งเข้าได้ตรงนี้ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องเล่นสั้นนะ ต้องเข้าใจก่อนนะ มันเป็นการเล่นสั้นนะ กรอบมันต้องตามกรอบปัจจุบันเขานะครับมันก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ทีนี้เรามาเช็ค volume ก่อน volume 5 นาทีตรงนี้มันเป็น buying climax แล้วเนาะ มันเป็น volume น้อยนะครับ ไม่ support ฉะนั้นตรงนี้ย่อตัวได้ ต่อมาคือเราต้องรอเขาย่อจบก่อนเราค่อยเข้าเนาะ โดยที่ตรงนี้ถ้าสมมติเราเข้าตรงนี้เราอาจจะ stop loss สั้นขึ้นเป็นตรงนี้นะครับ พอ stop loss สั้นขึ้นแน่นอนผลที่ตามมาคืออะไร RR เรารีดได้เยอะขึ้นตรงนี้ จากตอนแรกมันอยู่ที่ประมาณ 1.6 เท่าตรงนี้นะครับ 1.69 1.7 เท่าแล้วกันกลมๆเราขยับมาตรงนี้มันจะเหลือ RR มันจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 3 เท่าบวกบวก นี่คือแนวคิดนะครับ สามารถทำได้ แต่ทีนี้ต้องเข้าใจว่าการเล่นใน time frame ที่เล็กนะครับ มันก็เกิดความคลาดเคลื่อนได้สูงกว่าเล่นใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ลองไป adapt ใช้กับตัวเองนะ ก็พยายามถ้าเล่น time frame เล็กเราก็ใช้ไซส์ที่ลดลงหน่อย ถ้าเล่น time frame ที่ใหญ่ก็เพิ่มไซส์ให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ ตามความผันผวนที่เพิ่มขึ้นนะ อันนี้เราก็ adjust เอานะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ น่าจะเข้าใจ ภาพรวมนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นในทิศทางขาขึ้นนั่นแหละ ก็ยังเป็นการย่อ buy เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าโซนสวิงเนี่ยคือเล่นยากแหละนะครับ ถ้าเล่น เป็นกราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ยตรงเนี้ยมันบนมากๆแล้วถูกไหมมันเล่นยากนะครับ ถ้าเราเล่นจริงเราต้องอิงกับแนวต้านปัจจุบันของเขาจริงๆ ถ้าให้คำแนะนำว่า เป็นไอเดียนะครับ เป็นไอเดียไม่ได้ชี้นำนะ ก็รอให้ราคาเขา อาจจะ action โครงสร้างอะไร something บางอย่างก่อนนะครับ เราค่อยรอหาจุดที่เป็น buying climax เล่นนะครับ ทีนี้เราอาจจะมาดูโซนแนว เขาเรียกว่าแนว demand ง่ายๆ ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตรงนี้ หรือตรงนี้อะไรแบบนี้ คือเรารอเข้าตรงนี้ถ้าเป็นแนว swing trade นะ หาจุด โซนนี้รอนะครับ พอหาจุดโซนนี้รอ zoom in เข้าไปใน time frame เล็ก เพื่อให้เห็นสัญญาณบางอย่าง การกลับตัวนะครับ หรือ buying climax ขออภัย selling climax หรือการกลับตัวของแท่งเทียนบางอย่าง เพื่อหาจุดเข้า 2 โซนนี้ก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับภาพใหญ่หน่อยนะ swing trade ก็อยากให้เห็นภาพแบบนี้ แต่ว่า ถ้าเป็นการเล่นสั้น อย่างที่ผมบอกไปก็ อาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยใช้ความเสี่ยงต่ำหน่อยนะครับ position size ลดลงนะครับ ก็ลองดูนะครับ มี 2 แบบ ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ ก็ยังเป็นการย่อ buy นะครับ ภาพ การขึ้นยังสนับสนุนได้ดีกว่า ให้ความสำคัญกับแท่ง week ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ใน จบเวลา 7 โมงเช้าพรุ่งนี้เป็นสำคัญนะครับ แท่ง week เนาะมาดูอีกทีแท่ง week แท่ง week นี้นะครับ คือนะครับแท่งนี้ มันควรจะปิดเหนือเส้นประ สีน้ำเงินเนาะ นะครับที่เรามองกันนะครับมันควร จะ ปิดเหนือเส้นประสีน้ำเงินเนาะแล้วก็มีไส้ได้แต่ขอไส้บนอย่าเยอะมากนะครับมันจะเป็นการโชว์ความ strong ของ week นี้ที่ส่งผลไปยังทำให้แท่งมัน ในสิ้นเดือนอีก10วันเนี่ยเป็นแท่ง strong ขึ้นมาทดสอบแนวต้านตรงนี้ที่ผมบอก 71300อย่างนี้ถ้าเราเล่นสั้นนะครับ สมมุตินะสมมุติเราก็อาจจะเหลือไม้30ก็ได้สมมุตินะสมมุติ พอดีมันนี้ลบไปนะเติมให้ใหม่ อ่ะ อีกรอบนิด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 อะไรอย่างนี้สมมติเราหาโซนเข้าแถวนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเรามองเป้าแรกตรงนี้ ที่แนวต้านตรงนี้เนาะเป้าแรก ตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราเห็นว่าแท่งเทียนมันเนี่ยเขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบ71เท่าไหร่นะ71300ใช่ไหมอ่ะแถวๆนี้ อันนี้คือเราจินตนาการไว้ก่อนเนาะเราเห็นภาพอนาคตตรงนี้แถวๆนี้นะครับ เราสามารถ เล่นแล้วก็แบ่ง position ออก ตรงนี้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ไปถือลุ้นข้างบนก็ได้ ดู RR ซิเท่าไหร่โดยประมาณนะ RR ประมาณนี้ แถวนี้แล้วกัน stop loss ตรงนี้แล้วกัน30นาที low นะครับ นี่ ก็8เท่าเลยนะเยอะอยู่นะ8เท่าเนาะ ก็เยอะอยู่นะครับภาพมัน ที่จะโอกาสขึ้นนะครับ เงื่อนไขคือแท่ง week ควรจะเป็นหลุดปิดเหนือเส้นประเนาะ นะครับก็จะมีโอกาสเห็นภาพนี้ได้เนาะขึ้น ไปทดสอบโซน71300โดยประมาณที่เป็นแนวต้านเก่าของแท่งเทียนใน time frame มันนะครับ การเล่นย่อ buy ก็ยังดูดีกว่าแต่ว่า ให้เรารู้ด้วยว่าตอนนี้เราอยู่โซนไหนแล้ว นะครับ ก็ถ้าเล่นสั้นพอเป็นไปได้ TP ใกล้หน่อยแล้วก็ถือลุ้นไปตรงนี้แต่ว่าถ้าภาพใหญ่ไม่ชัวร์รอเขาทำโครงสร้างบางอย่างก่อนย่อลงมาให้เราเก็บเพิ่มก่อนนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ โอเคก็ เท่านี้นะครับวันนี้ก็โอเคขอบคุณมากนะครับโอเคสวัสดีครับผม